โอ่งยาง
โป่งยางโป่งยางป้องตรงตรง
จัง เฮียเฮีย เอ้ย
ไอ้ยา
เฮ้ย
เขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดโดดสูงอ่ะมันจะเห็นวิวหมดเลย
เคยมีคนตายไหม
มีพี่มีพี่
ต้องบอกนิดนึงมาเที่ยวเชียงใหม่ทั้งทีอยากให้เฮียเป็นเจ้าบ้านพาผมไปเที่ยวมีอะไรแนะนำไหม
คือเชียงใหม่กับกรุงเทพมันต่างกันเยอะโดยบรรยากาศก็อยากให้แบบรับลิ้มรสของเชียงใหม่โดยที่ไม่ซ้ำใครกูอยากพาไปแบบที่แบบเสียวๆอ่ะเสียวๆอ่ะ
ครับ ว้าว
อยากชอบ
เสียว
ใช่ใช่
ชอบเลยไอ้ไอ้เสียวๆนี่แบบถึงใจอยู่แล้วผมชอบโอ้
ขึ้นดอยหน่อย
พาไปเสียวบนดอย
ใช่เราต้องทำ อาจจะมีการผิดผีเกิดขึ้นกูดูคลิปมาแล้ว
ดูคลิปด้วย
อ่า
โอ้ยดูคลิปก็เสียวแล้วอ่ะ
ใช่รับรองแม่งมีหลายอย่างให้มึงเลือกที่พูดไป on air ได้ป่าวะ
อ๋อได้ดิเฮีย
เหรอแต่ว่าที่นี่ก็มึงก็ชี้ชี้เลยอยากเสียไหนชี้ได้เลย
ว้าว คนดูฮะเฮียฮงจะพาผมไปเลือกเสียวได้ มันเสียวไงเนี่ยเฮีย
เนี่ยเนี่ยกูจะมาถึงแล้วเนี่ยกูมาถึงจุดเสียวให้มึงแล้วเนี่ยทีเนี้ย No.
เฮียนั่งนี่เฮียเสียวเหรอเหมือนคนแก่ติดเปรย์อะ
โอ้ยเฮียไม่ใช่ไม่ใช่วีลแชร์ไอสัตว์ไอ้นี่คือรถรถไฟเหาะอันนี้คือเบรก
มันเหมือนไม้เท้าคนป่วยอะ
เออ ที่เสียวเพราะว่าเบรกของที่เนี่ยแม่งหักไปแล้ว
แล้วเฮียพาผมมาที่ไหนผมเรียกไม่ถูก
นี่ไงกูอยากให้มึงพาที่เสียวๆนี่ไง
โอ่งยาง
โป่งยางโป่งยางป้อง
จัง นี่เหรอที่เฮียบอกว่าเสียว
เฮ้ยมีตั้งหลายด่านเดี๋ยวมึงดู
นี่คือนี่คือครั้งแรกของผมที่เชียงใหม่เฮียพาผมมาเสียวอย่างนี้
ไม่คุ้นเหรอ
ผิดหวังเลยบนรถบอกว่าอะไรป่ะพีทเดี๋ยวพาไปเสียว
เอา
ภาพแบบมาแล้วคิดแล้วคิดแล้ว
ต้องมีน้ำอุ่นแน่นอนเลยใช่ไหม
ต้องแบบโหสะดือขาวสะดือขาว
ดูก่อนว่าด่านมีอะไรบ้างดีกว่าอันไหนอันไหนกูเล่นได้บ้าง
อ่ะไปดูไป ไหนไหนเข้ามาดิลุกไหวมั้ง
ไหว โอ้ย
ขาขาขาสั่นสั่นสั่นไปไป
ไอ้ยา
เนี่ยเหรอ
นี่เนี่ยนั่งคนเดียวเลยเนี่ยเด็กยังเล่นเลยแล้วมีปั่นจักรยาน
เราควรจะต้องเล่นอะไรมั่ง
อยากเสียวเยอะๆอยากเสียวเยอะๆ
เดี๋ยว
น่าจะมาผิดที่
คนละเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะหกชุดเมื่อกี้อย่างละร้อยห้าสิบตกที่เก้าร้อยบาทสองคนพันแปดอุ้ยสองคนพันแปดปกติเดียวคนเดียวก็พันแปดแล้วนะ
ใช่ไหม ไม่ยอมรู้ดีกว่าเอาถ้าเต็มเลยสัตว์ไอ้เหี้ยจุกเลยสัตว์ เหล็กงอเลยไอ้เหี้ยนี่ก็ตึ้งจุกเลยสัตว์
อ่ะเฮีย
มุม
เฮ้ยเฮียเฮียตูดห้อยวะ เฮ้ยเฮียอะไรตามหลังวะ
อ๋อจะกินเครื่องข้าวหลามมาเฮีย
เทปนี้ครับครั้งแรกครับผมในการมาแบบนี้นะฮะถ่ายเองด้วยแล้วภาพก็จะมีเจ๊กๆบ้างอ่ะเฮียขับเป็นป่ะ
สบายมากนี่
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เบรกอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเฮ้ยเบรกเบรกเบรก
ไหลไหล ถอยหลังเหรอ นี่คือเบรกเหรออ๋อข้างหน้าคือไป
ไปไปไป
ไปดิเฮีย
ไปฮะไปฮะไปโอ้ยผมงงอ่ะไม่เคยครับเอ้ยเบรกเบรกหน่อยดีไหม
เบรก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 
เบรกดีเดี๋ยวชนตูดเดี๋ยวไอ้นั่นพังชัวร์มันไม่ชนแน่นะ
ช่วงนี้มันวูบเดียว
วูบเดียวเหรอ
ใช่ดูดิ
เฮียเบรกต้องเบรกเปล่าบูเปล่า
วูบเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไปไปเลย เบรกเบรกไหมไม่เบรกแล้ว
ไม่เบรก
ไม่เบรกแล้ว
เดี๋ยวไปชนเดี๋ยวไปชน
ไม่เบรกแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโค้งโค้งมาแบบนี้เลยฮะ
ลงไปลงลง เฮีย
เฮีย
เอ้ย เฮียทางโค้งเลย
อยู่ทางโค้ง
ไป เฮีย ลงอีกแล้ว
โอ้โหเทเท
ว้าว
ลดความเร็วเขาบอกลดความเร็วเขาบอกแล้วไม่ลด
ลดแล้วเฮีย โอ้
ลดลดความเร็วลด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 
ลดอยู่ มันเบรกเสียไงวะไอ้สัตว์
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ ทำไมหลังมึงเปียกวะ
เยี่ยวแตก
อ๋อเหี้ยเอ้ยโอ้โหหัวใจจะวายสัตว์
แล้วดูทางตรงนู้นดิเห็นไหมเห็นไหมไปเร็ว
แหมนี่เบรกตลอดทางเลย
ว้ายเบรกตลอดทางเลย
รถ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 อยู่ แป๊บเดียวก็เสียวได้เห็นไหมแค่นี้ก็เสียวแล้วเห็นไหม
แต่ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกนะ
เด็กๆก็เล่นได้ไม่อันตราย
เป็นสิ่งที่แปลกนะฮะน้ำมันดี
ใช่ไหมเชียงใหม่ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เฮียเปลี่ยนเกงก่อนเปล่า
เขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดโดดสูงอ่ะมันจะเห็นวิวหมดเลย
เบาๆแบบโอ้โหเพิ่งตัวเหล็กมากินจุก
เคยมีคนตายไหม
มีพี่มีพี่
จริงป่ะ
ก็ล่าสุดเพิ่งเมื่อวานป่ะครับ เมื่อวานนะพี่
แกะออกดิแกะออกดิ
แกะออกไม่ได้เลยพี่จริง
ไอ้เหี้ย
ไม่ใส่หมวกไม่ได้เหรอ
ใส่ไปมันเผื่อมันกระโดดลงมาตรงนี้มันเคยมีคนกระโดดลงมาตรงนี้
สมองไหลเขามาเก็บเสียเวลาใช่ไหม
ใช่
กูจะคืนตั๋ว
กูจะคืนตั๋วพาเฮียไปเลยครับ
เฮียฮงไปแล้วครับผม
มันฐานยืนยันกูจะพากระป้อมึงเหรอ
เสียวว่ะ
พอแล้วเยี่ย พอแล้ว
เฮียเสียว เฮียจะยอมไหม
ยอมแล้วเฮีย
แล้วพามาทำไม
ไอ้เฮีย กูไม่นึกว่าเป็นอย่างนี้
วันหลังจะแกล้งน้องๆกันอีกไหม เขาเป็นคนพาผมมาเองนะ ไปครับผมเตรียมตัวแล้วครับแต่เราจะปล่อยแล้วฮะ
ตายสัตว์ตายสัตว์ พอแล้ว พอแล้วเบรกไหนไอ้สัตว์เบรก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 ของแบบไหนเหี้ย โอ้ตายสัตว์ ไม่แล้ว ไป โอ้ตายสัตว์แขนมันสั่น
เฮีย
เฮียแขนสั่น
ขี้อ่ะ
อุ้ยไปดูเฮียไปดูเฮียใครพามาไปเฮียเยี่ยวแตกจริงอ่ะปะกลับปะ
คือเดี๋ยวขอของมึงอีกรอบเป็นของมึง
ไม่ได้แล้วพอแล้ว
ฮะเล่นไอพีทมึงอะ
เป็นไงบ้างเฮียทำทำทำเฮีย
สนุกมากเลยเป็นโอกาสได้อยากเล่นอีกรอบไง
อ่า
แต่ว่า
มัน
มันหมดรอบกูนั่นเอง
ไม่เป็นไรผมยกโอกาสผมยกให้ผมไม่เลย
กูอยาก ขอน้ำใครหน่อยขอกินน้ำหน่อยเว้ยกินน้ำหน่อยเว้ยขอต่อก่อนกูไม่สบายใจเลยเนี่ยกูไม่อุ่นใจเดี๋ยวแม่งล็อกกูขึ้นอีก
ถือคุยกับกล้องเลย
คือมึงถือให้กูได้ไหมโอ้ยเฮีย
เออพี่พีชจะไปแล้วไปส่งพี่พีชหน่อยเร็ว
ไป
พี่พีชหน่อย
ส่งพี่พีชโอ้ยเฮีย เออ เฮ้ยมันสั่นนะเฮียมึงเก็บภาพให้กูไปเลยเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีก เป็นไงล่ะความรู้สึกที่กูโดนมั่งเมื่อกี้
จะท่าไข่แทบหลุดเลยแกไม่
เดี๋ยวเราต้องต้องรีบไปเช็คเอาท์เพราะว่าโรงแรมเขามีเวลากำหนดให้เราต้องเช็คเอาท์เราแล้ว
ไม่มีดิ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องบ่ายสามอีกใช่ไหม
ไม่ขึ้นผมอยู่กับเฮียอีกพักใหญ่เลย
กูขอพักใหญ่ๆได้ไหมขอพักยาวๆเลยได้ไหม
เราไปด่านต่อไปดีกว่า เฮียไหวนะ
ไม่แวะซื้อน้ำกินกันหน่อยเหรอวะ
ก็เฮียเป็นคนพาผมมาเองไหนเฮียบอกจะพาไปเสี่ยวได้ที่ลับๆอ๋อต้องยกขาอย่างนี้ไว้เหรอ
โอ้
ครับผม
แล้วมันจะไม่กระเด้งเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องกลัวครับ
ไว้ไว้อย่างเงี้ย
โอเคนะครับ
สี่สามสองไป
โอ้ยแป้ง โอ้ยแป้ง
ไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนใครทิ้งบอมกูเนี่ยปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก
มือกูมีแรงห้อยอ่ะเฮีย
เอา
safety ให้เราหมดแล้วไม่ต้องกลัวพี่จริง
อ่า
มึงก็พูดได้มึงอาชีพทางมึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจะ
โอ้ยเฮีย
เตรียมตัวด้านหลังนะครับเท้าชิดติดกันยกขาสูงๆยกตลอดนะครับ
ยกขาไว้ยกขาไว้เฮีย
เดี๋ยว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 เพิ่งนะ
ยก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 
ขาสูงๆครับ
เดี๋ยว
ไป ยกขาตรง ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราบวกกูหายอีก เหี้ยเหี้ย กูไม่เอาแล้วปล่อยกูกลับบ้าน เดี๋ยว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 เพิ่งนะ
ขาสูงๆครับไป
เดี๋ยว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 
ขาสูง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
โอ้ กูไม่เอาแล้วปล่อยกูกลับบ้าน มึงปล่อยกูเหอะกูทำได้ก็เรื่องของกู
เฮียชวนผมมาเอง
กูอยากกลับบ้าน มึงจะทับกูทำเหี้ยหายใจไม่ออกอยู่เนี่ยทับหาป้อมครับ
เมื่อกี้ลงมาตอนหมวกกระเด็นอ่ะเหมือนลูกแพะเลยอ่ะแบะ
กูทรมานกูอยากร้องไห้
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะฆ่ากูจริงเหรอกูเคยทำไปขี้ใส่บ้านหัวบ้านพ่อมึงไว้เหรอ แบตกล้องไม่หมดสักทีไว้เหี้ยเป็นร้านกาแฟแป๊บนึงอยากกินน้ำ
อ่าโอเคไปร้านกาแฟไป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 
ไม่มีเกมบาร์ฮอตแต่ว่า
ไม่มี
ไหนวะ
ข้างบนสุดเลย
โอ้โหไอ้นี่มันไม่ใช่โดดใช่ไหม
โดดโดด
กูเห็นในรูปมันแบบค่อยๆลงมาช้าๆใช่ไหม
มันแล้วแต่บอกช้าก็ได้
ค่อยๆกิน
เคยกิน
เหมือนกูไม่สนุกเหมือนพวกมึงสนุกเลย คนเล่นไม่หนุกไอ้เหี้ยคนดูสนุกไอ้ห่า
เพื่อคนดูไงเฮีย
เดี๋ยวนี้ให้เฮียนำก่อนเลยเอาตรงไหมอันที่เสียวที่สุดสำหรับผมนะฮะ
อันที่สอง
เฮียเฮียเสียวอันไหน
อันที่สอง
ผมเสียวอันแรก
มันดูปลอดภัยดีไง
ไม่มันไม่ปลอดภัยเลยอะไรทิ่มหลังผมไม่รู้ตลอดเวลาเลยผมเสียวอันนั้นอะ
เริ่มมีอารมณ์ใช่ไหมเนี่ย
เริ่มมีอารมณ์ไอ้ด่านนี้เลยไหม
ไม่มีลิฟต์บอกว่า
ไอ้เบาะนี้
ข้างบนมีไหมครับ
ไม่ต้องบอกว่าไอ้เบาะนี้เขาเพิ่งทำใหม่เนี่ยที่จริงคนตกมามันทะลุไปข้างล่างมันทำใหม่
ไม่เพิ่งทำใหม่อะไรอันเก่านี่คราบมีคราบเลือดนี่ครับน้ำ
อ๋อไป
อันนี้เทปสุดท้ายของเราใช่ไหมเทปสุดท้ายของเราใช่ไหม
ไม่ไม่เฮียเทป
ไม่ไม่ใช่ด่านสุดท้าย
ไอ้เหี้ยเพิ่งออกกี่
ดะ
อี พี ไอ้เหี้ยมันจะปิดแล้วกล้องแล้วเหรอไอ้เหี้ย
อันนี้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 ด่านสุดท้ายแล้วเหรอ
ด่านที่สี่
ไปไปแป๊บเดียวเฮีย
มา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 
มันทรมานนะไอ้เหี้ย
เออมึงไม่รู้หรอกมันร้อน
หาโคตรสั่นเลยไอ้เหี้ย
อ้าวไม่เชื่อดูนะว่ามันสูงแค่ไหน เนี่ยนี่ยังไม่บนสุดเลยอ่ะ
พี่สาวมองด้วยเร็วพี่สาวมองด้วย สาวชอบ
ใครดึงกูไว้
มึง เฮ้ย
ใครดึงไอ้เหี้ย
เชือกเกี่ยวบันไดใครดึงกู เยอะแตกอ่ะเฮ้ยกูลงแล้วนะกูไม่เล่นได้ไหมไม่เอาเดี๋ยวช็อก
ยืนเฉยๆยืนอย่างเดียวให้กล้องเห็นก็จบเลยอ่ะ เจรจาอยู่เจรจาอยู่ เนี่ยพี่เขารอจนจะหลับอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย
แล้วมันก็ไม่มันแล้วมันไม่กระแทกข้างล่าง
ไม่กระแทกมันสายมันพอดี
แป๊บนึงนะต้องต้องเราต้องจับไงอ่ะ
จับนี่พี่เอาสองมือจับนี่
เฮียเฮียไปก่อนป่ะ
เออกูเดี๋ยวกูไปกูไปทางบันไดไอ้เหี้ย
มึงมาลอยดูไหมเฮียเสียว
พี่ลงไปเลยมันนานแล้ว
มันไม่กลัวความสูงแต่กูกลัว คนตกมามันทะลุไปข้างล่าง
จะลงได้จะลงได้โอเคครับผมรอดแล้ว
เลิกเล่นอย่างเงี้ยกูได้ไหมเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมลงไปก่อน
เอากูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไป ไม่เดี๋ยวผมไปเก็บภาพไงเก็บภาพจากนี้ให้ไงมันต้องเอาโกโปรลงไป
ถ้าคนไม่คิดมันจะเสียวมากเลยเพราะผมเยี่ยวแทบแตกพอคนขึ้นไปเป็นตัวอย่างปุ๊บกล้าเลย ช้ากว่าที่คิด
เชนมอง
ไอ้นี่เสียวกว่า
ใช่มันช้ากว่าที่คิด
โซ่โซ่
โซสุกเตะ
หนึ่ง หนึ่ง มา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไป
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
นี่ถึงไงเลยไอ้ทีผม
โอ้ยใครพามาเล่นเนี่ย
โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ถามกูทำเหี้ยเลย
แผนทั้งหมดของวันนี้เฮียพูดกับกูตั้งแต่มาแล้วว่านั่งบนรถพีทเดี๋ยวกูจะพาไปที่เสียวๆแล้วชวนมาเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างไปเจ้าถิ่น
เฮียดูมือกูเดี๋ยวเฮียธรรมชาติเลยเนี่ย
อีกรอบได้ไหม
ธรรมชาติ
อีกรอบได้ไหมเฮียถาม
ส่งไลน์มา มีอะไรก็ส่งไลน์มา
มันคือเหนื่อยขนาดนี้ตอนนี้ทั้งหมดไอ้เฮียเป็นคนพาผมมาเองอยากพามาเสียว
ก็มึง request มาเชียงใหม่มีอะไรให้ผมเล่นเสียวๆมั่ง
เสียวของผมมาเฮียตีความหมายผิดไง
กูก็อยากให้เปลี่ยนจากทุกครั้งที่มึงเคยเสียวมาแบบนี้บ้าง
อะ
อ่า
อันนี้ไม่รู้แล้วว่าโป่งแยงจังเกิลคอตเตอร์โป่งแยงแอดเวนเจอร์พาร์คแวะมาลองเที่ยวดูแล้วกันก็มีเครื่องเล่นเยอะอยู่นะวันนี้เฮียพามาเที่ยวสนุกมากครั้งหนึ่งที่เสียวแบบ
ใช่ไม่เคยเสียวอย่างนี้มาชีวิตมานานแล้วถ้ามึงอยากเสียวแบบนี้นะรีบมาเลย
รีบมาเลยแต่ก่อนรีบมานะฮะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะที่สุคติ Channel ของเรานะครับผมฝากด้วยนะฮะ
ครับ
รับรองจะหาอะไรมันๆมาให้ไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับนั้นไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับกูกำลังหายใจไม่ออก
พี่ต้อง
ของกูเข้าเข้าออกอะเข้าเข้าออกอะ
เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเด้งขึ้นทำไมเรา